สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ ขณะนี้ก็เวลาห้าโมงครับ มาใส่มองดักตะข่ายหมายเก่าเนาะ วันนั้นดักตรงนี้ มุมนี้ เดี๋ยวขยับไปอีกนิดนึงเนาะเฉียงไปนู่น ตรงนี้ครับ ว่าจะมานไหม ขายผืนเดียวเหมือนเดิมครับ นี่มา ห้าโมงแล้ว ว่าจะมานไหมเย็นนี้ ขายเก้าเซน ดักผืนเดียว เก่าแล้วตะข่ายเรา ข้าวนี้สวยอย่างหนึ่ง ขยับไปหน่อยตรงนี้ ตรงข้ามที่เขาตกปลานี่แหละ เฉียงไปนู่น ขออนุญาตดักกันครับ จะได้ไหมเนาะ หาอยู่หากินมันแบบเป็นบ้าน รักตะข่าย บังกล้องเนาะ <laughs> นี่ไง ไปติดตามพรุ่งนี้เช้าเลยครับ ดักไปสุดแล้วก็ยามกลับมาก็ ไม่ได้ ติดตามพรุ่งนี้เช้า จะเด็ดขนาดไหนครับ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ หลังจากที่เราดักตะข่ายมาแล้วเนาะ เราก็มากินข้าวครับแกงปลานิลเนาะ
อ้อม
ปลานิล ที่เราดักวันนั้นแหละครับ นี่เห็นไหมครับ เราแช่ตู้เย็นไว้กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน แซ่บๆด้วยกันครับ ขออนุญาตกินข้าวครับ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย แกงใส่มะเขือผักชี ผักชีลาวผักชี นี่ครับมะเขือ แกงอ่อมแกง แบบบ้านๆง่ายๆเนาะ แซ่บๆครับ ติดตามพรุ่งนี้เช้าเลยว่า จะมานไหม ตอนเช้าเราไปดักตะข่ายเนาะ ขออนุญาตกินข้าวครับ
อยู่ครับ
เอาก้างออกง่ายปลานิล ไม่เหมือนปลาตะเพียนปลาตะเพียนก้างเยอะแต่อร่อยเหมือนกันแหละ
เอาอีกเอาอีกป้าครับป้าดูสละ
อันนี้ปลานิลมีเนื้ออีกต่างหากเนาะ ก้างมีน้อย
เดี๋ยวอาบน้ำกินข้าวเสร็จจะไป
แซ่บ หลานวายุก็กินข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ยัง
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ หลังจากที่เรา ใส่มองดักตะข่ายไว้เมื่อวานเนาะ ตอนเย็นก็ ไม่หมานครับ ไม่ได้สักตัวเลย ตอนเช้านี้ก็เช้ามืดเลยครับ เช้ามืดอีกเหมือนเดิม เช้ามืดเหมือนเดิม หกโมงเช้าแล้วครับ หกโมงก็ยังมืดอยู่ เสียงกาเหว่าร้อง <laughs> ตอนเช้า ก็ ว่าจะหมานอีกไหมวันนี้เนาะ ช่วงนี้ก็ใส่มองดักตะข่าย หาปลา ทำกับข้าว หนูก็ไม่ได้ไปเลาะหาดักหนูเลยเนาะ เลาะหาดักหนู ต่อไปเราจะ หาหนูต่อเราต้องเซ็นเซอร์ไว้หน่อยเนาะ ขนาด หนูปิ้งย่างยัง ติดเหลืองอยู่เนาะ หนูปิ้งย่างยังติดเหลือง ถ่ายชัดเกินไปละมั้ง ปิ้งย่างหนู หนูเป็นตัวก็ติดเหลือง บางเป็นบางคลิปละมั้ง พยายามเซ็นเซอร์ไว้เนาะ ก็ ไม่เป็นไรละมั้ง นี่ก็จะ ว่าอากาศเย็นๆตอนเช้าครับ เย็นมากนะ ลมหนาว ในช่วงมกราเนี่ย มกราคม แต่ตอนกลางวันร้อนนะ ร้อนมีลมแรง แถว ภาคอีสานน่าจะฝนตกแล้วมั้ง ในช่วงนี้ ไปติดตามครับ เดี๋ยวจะลงไปกู้ตะข่าย ยามมองกันครับ ว่าจะมันไหมจะเด็ดไหม เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีก เวลา กู้ขึ้นมา เวลา ยามมองเสร็จแล้วจะอัปเดตให้ดูอีกครับ มันมันเด้อ จะที่จะทางครับ สวัสดีครับ กู้ตะข่ายเสร็จแล้วครับ กู้มองเสร็จแล้วเนาะ นี่กู้แล้ว ได้มาตัวหนึ่งเนาะนี่ ได้ตัวเดียว ตัวเดียวก็หมานได้ครับเนี่ย ใหญ่ด้วย หมายเด็ด หมายเด็ดได้แค่ตัวเดียว <laughs> ขออนุญาตปลดกันครับ หมายเด็ดได้ก็ตัวเดียว ปลาตัวเดียวเนาะ ทำไมหมันขนาดนี้ ปลดเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ถือว่าหมันว่าเด็ดอยู่เนาะ ติดขี้เถ้า มันครับ ใส่มองดักตะข่ายหมายเด็ดหมายเก่า ก็ถือว่ามัน อยู่เนาะ ชอบไหมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ หมายนี้เหรอหมายเก่านี่แหละครับ วันนั้นดัก ช่วงนี้ แต่เราขยับไปฝั่งนี้อีก ก็เลยมาได้มาตัวเดียวเนาะ มันก็สูบน้ำอยู่ฝั่งโน้นบ่อนี้มันกว้างครับบ่อนี้มันกว้างไปนู่น ใส่มองดักตะข่ายไม้เก่าไม้เด็ด ไม้เดิม ขายผืนเดียวเหมือนเดิมครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ปลานิลใหญ่ไซโล ได้ตัวเดียวเนาะ ขายพื้นเดียว กลับบ้านแล้วสายแล้วครับ มา ตั้งแต่เช้ามืดหกโมง นี่ก็หกโมงครึ่งแล้ว ตาว่ายังร้องอยู่เลย <laughs> โอ้เย็น ช่วงเช้าอากาศเย็นครับ ช่วงเช้าอากาศเย็นเนาะ ตามคลิปหน้าครับผมจะทำคลิปอะไรต้องติดตามครับสวัสดีครับ ไม้เก่าไม้เด็ด มันหมันเหมือนเดิม เย็นชื่นใจช่วงสายๆก็ร้อนแล้ว